ได้หลายตัวแล้ว
ครับสวัสดีครับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวก็ได้มาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึงครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ ผู้หาควาย ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์เขาเป็นลูกของบัวขาวครับ เป็นลูกของบัวขาว อายุตอนนี้ประมาณ3 ปีนี่แหละครับ ประมาณ3 ปี นะครับ ความสูงอยู่ที่153ครับผม153วัดเมื่อกี้นี่ครับผม
สูงหลายอยู่แข้งขา
เบิ่งรายละเอียดครับผมเบิ่งรายละเอียด สูงใหญ่หนาครับผมสูงใหญ่หนา นะครับ ลำตัวดีครับผมท้ายสวย หางลึกครับผม หางลึกท้ายสวย หางลึกท้ายสวยหน้าเขาเปิดครับผม หน้าเขาเปิด นะครับ เขาเป็นลูกของเจ้าบัวขาวนะครับเด้อ เป็นลูกของเจ้าบัวขาวนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำครับผมตาแต้มแจ่มจ้ำข้อสองอ่องเอิบบักพร้าวใหญ่ นะครับ ขาใหญ่ครับผมขาใหญ่หนาตันครับผม เรียบดีเรียบสวยครับผม เรียบดีเรียบสวย หน้าเขาเปิด เขาตกกันซ่อนใหญ่ครับผม กกเขาใหญ่นะครับ เอายาซ่าครับผมยาซ่าสำหรับผู้หาควายผู้ไปเลี้ยง สำหรับควายเกียรติดีๆจังซี่นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิด บ่แพงครับผมเปิดบ่แพง ความสูงเขาที่อยู่ที่153นะครับเด้อ153วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา160,000ครับผม160,000เอาถ้าผู้ใดหาควายผูครับผมเกรดดีๆ เป็นลูกไส้ของบัวขาวครับผม อายุประมาณ3 ปี นะครับ จะซ่าครับผมจะซ่า ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ นะครับสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็062-693-3350ครับผม สามารถติดต่อได้ นะครับ ควายใหญ่ควายงามครับผมควายใหญ่ควายงาม สินค้าดีครับผม หางเกียบจูดินพุ่นละครับ หางเกียบจูดิน ลำโตดีอ้างดีครับผมหนาใหญ่ นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ